การประคบอุ่นและทำความสะอาดเปลือกตา คุณมีอาการเหล่านี้หรือไม่ ตาแห้ง เปลือกตาอักเสบเรื้อรัง ต่อมไขมันที่เปลือกตาอุดตัน ตัวไรขนตาอยู่บริเวณโคนขนตา ประโยชน์ของการทำความสะอาดเปลือกตา ช่วยละลายไขมันที่ต่อมไขมันที่เปลือกตา ให้ระบายออกมาเคลือบฟิล์มน้ำตาได้ดีขึ้น และช่วยบรรเทาอาการตาแห้ง หรืออาการไม่สบายตา อันเนื่องมาจากต่อมไขมันที่เปลือกตาอุดตัน และทำให้อาการตาแห้งดีขึ้น ช่วยกำจัดสิ่งสกปรกและสิ่งอุดตันที่อยู่บริเวณเปลือกตา ทำให้เปลือกตาสะอาดขึ้น และช่วยกำจัดตัวไรที่อยู่บริเวณโคนขนตา ขั้นตอนการประคบอุ่นและทำความสะอาดเปลือกตา 1. ผู้ป่วยนอนบนเตียงในท่านอนหงาย 2. พยาบาลทำความสะอาดเปลือกตาผู้ป่วยด้วยโฟม ตั้งแต่โคนขนตาจากหัวตาไปหางตา 3. พยาบาลจะนำแว่นประคบอุ่นให้ความร้อนที่เหมาะสมประมาณ 40 องศาเซลเซียส สวมให้พอดีกับรอบดวงตา ใช้เวลาประมาณ 10 นาที 4. หลังประคบอุ่นด้วยแว่นประคบอุ่นแล้ว พยาบาลจะเริ่มทำการนวดบริเวณเปลือกตาด้วยไม้พันสำลี 5. หยอดยาชาให้ผู้ป่วย และเตรียมแท่งแก้วและไม้พันสำลี เพื่อกดรีดไขมันที่อุดตันบริเวณเปลือกตา 6. พยาบาลจะใช้แท่งแก้วและไม้พันสำลี รีดไขมันที่อุดตันบริเวณเปลือกตาบน 7. พยาบาลจะใช้แท่งแก้วและไม้พันสำลี รีดไขมันที่อุดตันบริเวณเปลือกตาล่าง 8. พยาบาลทำความสะอาดเปลือกตาด้วยโฟมตั้งแต่โคนขนตาจากหัวตาไปหางตาอีกครั้ง และเช็ดโฟมออกเมื่อทำความสะอาดเปลือกตาเรียบร้อยแล้ว 9. พยาบาลจะหยอดน้ำตาเทียมเป็นขั้นตอนสุดท้าย เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ดวงตา Eyelid Spa ทำได้บ่อยแค่ไหน สามารถทำได้ทุก 1-4 สัปดาห์ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของอาการ ซึ่งในบางกรณีจักษุแพทย์จะเป็นผู้ประเมินอาการ ข้อจำกัดของการทำ Eyelid Spa ไม่มีโรคติดเชื้อทางตาขณะที่เข้ารับบริการ เช่นตากุ้งยิง ตาแดง โดยต้องรักษาให้หายก่อนเข้ารับบริการ กรณีไม่มีแว่นประคบอุ่น สามารถใช้ไข่ต้มสุก ผ้าชุบน้ำอุ่น แผ่นเจลแช่น้ำอุ่น ประคบนาน 5-10 นาที ทำวันละ 2 รอบ เช้าและเย็น การนวดเปลือกตา ใช้ไม้พันสำลีรีดจากบนลงล่างสำหรับเปลือกตาบน และรีดจากล่างขึ้นบนสำหรับเปลือกตาล่าง เพื่อทำให้ไขมันออกได้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นใช้สบู่เหลวเด็กหรือแชมพูสระผมเด็กผสมกับน้ำในการทำความสะอาด